เป็นไงบ้างเนาะ อาการเงียบๆนะครับ เพราะว่าฝนมันก็ลงเม็ดนะครับมันก็ดูยาก ไปดูกันยกดู ไม่มีร่องรอยการดันอะไรนะครับเงียบเลย โอ้ มันท้ายดันอยู่ครับท้ายดันมาอยู่ ลุ้นกันพี่น้อง เข้าไหม โอ้เอาอีกครับ เงียบเงียบ โอ้โห มาอีกหนึ่งครับแต้มแรกมาแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับโอ้ ตัวเดียวครับสวยๆครับเพื่อนๆได้กำลังงามเลยนะครับ หนึ่งแต้มละ นะครับเพื่อนๆโอ้ ลอบยาวก็ออกยากเลย <laughs> นะ โอ้ ใส่กำลังงามเลยครับ ไม่ใหญ่กลางๆนะครับนะ ไซส์นี้ถือว่ายังไม่ใหญ่นะครับ กลางๆนะครับนะ โอ้ โอเคแต้มแรกมาแล้วนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปนะครับ ดูหลังต่อไปเพื่อนๆ โอ้ ทำไมแห้วบ่อยแท้วันนี้ นะครับ เดี๋ยวก็มีสองหลังนะครับ เมื่อคืนฝนตกก็คงจะโดน <laughs> เขาช่วย ยามรอบไปแล้วสองหลังนะครับ พอที่บ้านผมฝนตกนะครับเมื่อคืนดินปล่อยๆหาปลาได้อย่างดีเลย นะครับหลังนี้ไง โอ้ เงียบครับ อุ้ยโอ้ยเข้าอยู่ครับได้อยู่หนึ่งตัวครับ หนึ่งแต้ม ช่อนน้อยครับช่อนน้อย ไม่ใหญ่ นะครับ ช่อนน้อยช่อนน้อย โอ้ หัวปวกหัวบวมเลยครับ ลอบเหล็ก จะตกนะ ไหนละ เล็กๆครับเพื่อนๆไม่ใหญ่ ช่อนเล็กนะโอ้ มาดูหลังต่อไปกันเพื่อนๆ หลังนี้ชอบได้ปลาดุกนะครับงงเหมือนกัน หลังฝนตกปลาจะเข้าไม่เลย นะครับ อุ้ยโอ้ โอ้มาหนึ่งครับมาหนึ่งครับโอ้ใหญ่ครับใหญ่ครับโอ้พี่น้อง โอ้ย โอ้ หนึ่งตัวครับหนึ่งแต้ม ดูแล้ว สายใหญ่เลยครับสายใหญ่เลย โอ้โอ้สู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 ้ โอ้เห็นเงียบๆนะครับ ลอบเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ นะ อึ๊บ มา ไอ้หนู โอ้ กัดใหญ่เลย เนี่ยมันจะขาดอย่างนี้ครับ ปลากัดนะครับโอ้โห อ่ะ มาครับ โอ้ไซส์ใหญ่ครับมาไซส์เกือบโลนะครับ 7-8 ขีดเลย นะ อุ้ยเกือบตกเกือบตก หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม เนี่ยดูหลังต่อไปกันอีกนะครับเพื่อนๆ โอ้มีลุ้นเลยครับมีลุ้นเลยตัวนี้ มีลุ้นเลยครับ นี่โอ้หลังฝนตกนี่เข้าดีเลยหลังนี้นะครับ โอ้ มาลุ้นนะครับ เอาเนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนะ รอยดันมันนะครับ มายามรอบแล้วเป็นแบบนี้บ้างโอ้มันก็มีความสุขนะครับ มีลุ้นนะครับ โอ้ นี่ นึกว่าตัวใหญ่ <laughs> ตัวเล็กครับตัวเล็ก โอ้ นี่ ให้ลุ้นนึกว่าจะตัวใหญ่อะตัวเล็กก็เอาครับ อ๋อไซส์ไม่เล็กเอ้ยไซส์ไม่ใหญ่นะครับไซส์เล็กเอง ก็ยังดีนะครับนะ มีให้ลุ้นหน่อย <laughs> ไม่ใช่มาแบบไม่มีลุ้นเลย นะครับ ไซส์เล็กนิดเดียวครับโอเคเอาไป ก็มีเสียงรถผ่านหน่อยนะครับอยู่ข้างถนน <laughs> มีเอฟเฟกต์มีเอฟเฟกต์ผมไปเก็บแล้ว